สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเงินหรือว่าฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งปกติแล้วถ้าเราไปฝากเงินหรือว่าเติมเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราเนี่ยเราจะเสียค่าบริการของเขาอยู่ที่ครั้งละสิบห้าบาทเนาะแต่วิธีการที่ผมจะทำต่อไปนี้ไม่ต้องเสียค่าบริการเลยครับผมขออธิบายคร่าวๆก่อนนะครับวิธีการที่ผมจะทำต่อไปนี้ก็คือผมจะทำการเติมเงินจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เข้าบัญชี True Money Wallet ก่อนให้ True Money Wallet เป็นตัวกลางเป็นสะพานให้เราหลังจากที่เรามีเงินอยู่ใน True Money Wallet เราค่อยโอนเงินจากบัญชี True Money Wallet เข้าบัญชีธนาคารเพียงเท่านี้มันก็จะมีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารของเรานะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนั่นเองส่วนขั้นตอนนะครับรายละเอียดผมจะไปอธิบายหลังจากจบแต่ละขั้นตอนซึ่งมันมีขั้นตอนหลักๆอยู่แค่สองขั้นตอนเท่านั้นนะครับอย่างที่อธิบายมาก็คือเติมเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ที่ เซเว่น ก่อนหลังจากนั้นก็โอนเงินจาก True Money Wallet เข้าบัญชีธนาคารโอเคไปดูวิธีการจริงๆกันเลยนะครับไป
เติมเงิน True Money Wallet ได้ไหม
ที่จะเป็นกดเบอร์หรือว่าสแกน
กดเบอร์
อันนี้กดเบอร์นะคะ
กดเบอร์
ก็กดจำนวนเงินที่เติม
จดจำนวนเงินที่เติมสิบบาทถึง สามพัน ใช่ไหมครับ
ตอบบิลยี่สิบบาท
อ่าผมใส่ไปสองเก้าเก้าเก้า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ทวนเบอร์นะคะศูนย์เก้าหกแปดนะคะยอดที่เติม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่ครับ
กดปุ่มสีเขียวยืนยันเลยค่ะ
กดปุ่มเขียว ฟรีเนาะ
ไม่มีค่าบริการ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ
โอเคนะครับเมื่อกี้ก็ทำการเติมเงินเข้าบัญชี True Money ของเราเรียบร้อยนะครับจำนวนเงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะทีนี้เราก็มาเข้าแอป True Money Wallet ของเรานะครับมาดูจำนวนเงินว่ามันเข้าเลยหรือเปล่า นี่นะครับก็มาแล้วนะครับ รวมแล้วก็เป็น สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทเพราะผมมียอดเงินเก่าเหลืออยู่เราสามารถดูประวัติได้นะครับว่าประวัติการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชี True Money ของเรานะครับดูตรงรายการกดแตะเข้าไปดู นี่นะครับก็จะมีเลยว่าเติมจากเซเว่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่โอเคสำเร็จแล้วเติมปุ๊บก็เข้าปั๊บเนาะทีนี้การที่เราจะโอนเงินจากบัญชี True Money Wallet เข้าไปยังบัญชีธนาคารนั้น บัญชี True Money Wallet ของเราต้องทำการยืนยันตัวตนที่ตู้ของ True Mon เอ่อ True Move ก่อนนะครับที่อยู่ตามหน้าช็อปนะครับ ส่วนถ้าใครอยู่ในกรุงเทพก็ดีหน่อย สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ส่วนต่างจังหวัดยังยืนยันตัวตนตามเซเว่นไม่ได้นะครับ อันนี้จากที่ผมไปลองมาเอง ส่วนบัญชีของผมผมก็ได้ไปทำการยืนยันตัวตนที่ตู้ True Wallet เอ่อ True Money ที่หน้าช็อปเรียบร้อยแล้วเนาะ ผมก็สามารถโอนเงินของผมจาก True Money Wallet เข้าบัญชีธนาคารได้ โดยผ่าน คิว อาร์ Code นั่นเอง ซึ่งปลายทางของเรานั้นก็ต้องทำการ ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือ หรือว่าพร้อมเพย์ที่ผูกด้วย เลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ แต่มันมีแอปธนาคารแอปหนึ่งนะครับที่เราไม่ต้องทำการผูกพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ ก็คือแอปธนาคารกสิกร มันสามารถสร้าง คิว อาร์ Code รับเงินได้เลย โอเค ผมจะสาธิตให้ดูทั้งสองวิธีเลยนะครับ ทั้งสองแอปธนาคารเลย ก็คือของกสิกรและก็ของบัญชีธนาคารที่ผมผูกพร้อมเพย์ไว้ ก็คือ ที ที บี จะทำให้ดูสอง สองอย่างเลยนะครับ โอเค วิธีการโอนไปเราก็ไปสร้าง คิว อาร์ Code รับเงินที่ปลายทางก่อน ซึ่งอันแรกผมจะกดเข้าไปที่ K Plus อย่างที่ผมบอกว่า K Plus ไม่ต้องผูกพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ กดเข้าไปที่ K Plus อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็จะไปสร้าง คิว อาร์ รับเงิน สร้างครั้งเดียวรับเงินได้ตลอดเลยนะครับ พอมีคนโอนผ่าน คิว อาร์ ตัวนี้เงินก็จะเข้าบัญชีของเราเลย โอเค มาถึงหน้านี้กดเข้าไปที่ตรงสแกนเลยนะครับ นี่ก็จะมีเครื่องยิง คิว อาร์ Code อย่างนี้ ท่านผู้ชมไม่ต้องสนใจครับ กดเข้าไปที่ คิว อาร์ รับเงิน ดูตามลูกศรไปเลยนะครับ อยู่ด้านบนของ K Plus นี่ก็จะมี คิว อาร์ อย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็กดบันทึกเข้าไป นี่เขาก็บันทึกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นท่านผู้ชมก็กลับไปที่ True Money นะครับ True Money ก็คือต้นทางของเรา อ่า เข้ามาที่ True Money ท่านผู้ชมไม่ต้องกดเข้าไปที่โอนเงินนะครับ ให้กดไปที่สแกน อ่า สแกนอย่างนี้ แล้วท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่รูปภาพนะครับ ดูตามลูกศรไปเลย นี่ก็จะมี คิว อาร์ ที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ กดแตะเข้าไป แล้วก็ใส่จำนวนเงิน ผมจะใส่ไปครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่า แล้วกดชำระเงิน นี่นะครับ ก็จะมีข้อมูลผู้รับขึ้นมาให้เราตรวจสอบเลยนะครับ ก็เป็นชื่อของผมเองนะครับ ก็คือปลายทางนะครับ จากนั้นกดยืนยัน นี่นะครับ ค่าธรรมเนียมศูนย์บาทนะครับ ถ้ากดผ่าน คิว อาร์ Code มันจะไม่มีค่าธรรมเนียม แล้วก็โอนปุ๊บเข้าปั๊บนะครับ ทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปดูที่ปลายทางครับ ไปดูที่กสิกร นี่กสิกรผมตั้งข้อความไว้ก็มีข้อความแจ้งเตือนว่ามีเงินเข้ามาแล้ว อันนี้ทำให้ดูสดๆก็อาจจะช้าหน่อยนะครับนี่นะครับมาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเพราะมีเงินเก่าเหลืออยู่ด้วยโอเคนี่ก็เป็นการโอนของกสิกรต่อไปไปดูวิธีการโอนไปยังบัญชีธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้ว่าเราจะรับเงินยังไงเนาะ กดออกครับแล้วก็เข้าไปที่แอปธนาคารที่ท่านผู้ชมได้ผูกพร้อมเพย์ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ทำคล้ายๆกันแต่วันนี้จะยกตัวอย่างเป็นของ ที ที บี เพราะผมผูกไว้นะครับ กับ ที ที บี กดเข้าไปที่แอปเขาอย่างนี้ ทุกแอปจะทำคล้ายๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เข้าสู่ระบบหน่อย จากนั้นก็กดเข้าไปที่สแกนเลยทุกแอปถ้าเข้ามาถ้าจะสร้างเป็น คิว อาร์ เมื่อเราผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วเราจะกดเข้าไปที่สแกนและจะเจอ คิว อาร์ รับเงินนะครับนี่อย่างของ ที ที บี ก็อยู่ด้านบนนะครับ คิว อาร์ ของฉันกดแตะเข้าไป นี่ก็จะมี คิว อาร์ รับเงินที่เป็น คิว อาร์ พร้อมเพย์นั่นเองท่านผู้ชมก็ทำการบันทึกนะครับบันทึกภาพ แน่บันทึกแล้วนะครับจากนั้นก็กลับไปที่ต้นทางก็คือ True Money Wallet ของเรานะครับ อ่ากดกลับหน่อย จากนั้นครับเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่สแกนนะครับกดไปที่สแกน แล้วก็กดมาที่รูปภาพ นี่นะครับก็จะมี คิว อาร์ นะครับ คิว อาร์ รับเงินที่เป็นของ ที ที บี กดแตะเข้าไป นี่เขาก็จะให้เราระบุจำนวนเงินโอนไปเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกัน อ่าอ่าอ่าเอาสัก หนึ่งพัน เออ หนึ่งพันห้าร้อย แหละโอเคกดชำระเงิน นี่นะครับก็จะมีข้อมูลให้เราตรวจสอบเหมือนเดิมนะครับเป็นบัญชีปลายทางที่ผูกพร้อมเพย์นี้นะครับค่าธรรมเนียมศูนย์บาทโอเคกดยืนยันการโอนเงิน เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็เนี่ยข้อความจาก ที ที บี ก็บอกเลยว่าได้รับเงินโอนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับโอนปุ๊บเข้าปั๊บแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับบัญชี True Money ของใครที่ได้รับการยืนยันตัวตนที่ตู้แล้วก็จะสามารถทำเหมือนผมได้ท่านผู้ชมก็ลองไปใช้งานดูนะครับ ไม่ได้ยากถ้าได้ยืนยันตัวตนเลยนะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ยืนยันตัวตนสำหรับบัญชี True Money จะไม่สามารถทำเหมือนผมได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับถ้าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ